ครับขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องชาวโคราชนะเป็นไงนะ อ๋อครับผมได้ ครับครับครับขอบคุณครับ ครับ ควายครัว ที่พาต้องกา เหลืออย่าอ่อนวอนทิ้งร่างลงนอนสะท้อนใจกล้า อยาก ขอแทนคุณมารดาท่านเป็นผู้ที่เลี้ยงมา เพื่อนทั้งหลายจงให้ อภัย ขอบคุณมากครับ ขอเสียงตบมือดังหน่อยครับ โอ้โห คนไหนปรบมือขอให้เงินทองไหลเข้าบ้าน คนไหนไม่ปรบมือขอให้สิบล้อเบรกแตกไหลเข้าบ้าน พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นพูดหยอกล้อกันเล่นนะครับ อะไรนะเมื่อกี้ มีสาวท่านหนึ่งบอกว่ามนต์สิทธิ์จ้า ให้100 บาทแล้วขอหอมแก้มหน่อย ตอนร้องเพลงนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมให้หอมไม่ได้ตอนร้องเพลงเดี๋ยวเพลงมันจะขาดแต่ตอนนี้เพลงจบแล้วมาทำไม ไหนล่ะ เพลงจบแล้วเพลงจบแล้วนี่อยู่ไหน อาเชิญอะไร อาเชิญเลย ยายก็เอายายก็มาเลย ตะกี้นี่เอา ตัวจริงเลยเดี๋ยวนี้ มากับใครครับ มากับใคร มากับผม ต้องเคลียร์กันก่อนแล้วค่อยหอมได้ไหมโอ้เคลียร์แล้วอย่าให้เก้าอี้แวบขึ้นมานะ <laughs> หมอนเสือไม่ต้องเก้าอี้มาเลย สุดยอดจริงๆหาเองนะนี่หาเก้าอี้มาเองนะเนี่ย จ้ะจ้ะเดี๋ยว ยังไม่ถามพี่น้องชาวโคราชเลยว่าจะให้หอมหรือเปล่าทำไมจะกอดคอตีเข่าเลยเล่า ให้หอมไหมครับ เอาละไหนๆก็ไหนๆแล้ว สู้ตาย เคลียร์เรียบร้อยเลยนะแฟนนะ เร็ว อุ้ย จะเอาแก้มซ้ายหรือแก้มขวา โอ้ได้เลยนะ เอ้า จะรีบลงขนาดนั้นเชียวหรือ ไม่ให้มนต์สิทธิ์หอมคืนเหรอ พี่น้องให้หอมคืนไหม เอาละถอด ผมตกใจที่ว่าถอดเสื้อสู้ ที่ไหนได้ถอดหมวกสู้นี่ พ่อแก้วแม่แก้วช่วยดูด้วย นะ พี่น้องอย่าว่านะ เคลียร์แฟนแล้วนะ เรียบร้อยนะ เขาบอกว่าเรียบร้อยค่ะทางนู้นแฟนว่าเอาเลย เชื่อแฟนเหลือเกิน ว่าเขาใส่แฟนเขา อุ้ยพูดให้ผม